สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้นะคะเราก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบ มีชื่อหน่วยว่าภาษาไทยภาษาถิ่น เราก็จะมาเรียนต่อกันในเรื่องภาษาถิ่นใต้ ตัวชี้วัดท สี่จุดหนึ่ง ป สองทับห้า เลือกใช้ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นได้เหมาะสมกับกาลเทศะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนใช้คำในภาษาถิ่นใต้ได้ถูกต้อง ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนความรู้เมื่อคาบที่แล้วกันนะคะ ในเรื่องของภาษาถิ่นอีสานนะคะ นักเรียนก็สามารถใช้คำในภาษาถิ่นอีสานได้ถูกต้อง ภาษาถิ่นนะคะ ก็จะหมายถึงภาษาที่ใช้พูดสื่อสารกันตามท้องถิ่น เพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจกันในท้องถิ่นนั้นๆ ปัจจุบันนะคะ ถือเอาภาษาไทยกลางสำเนียงกรุงเทพเป็นมาตรฐานใช้สื่อสารอย่างเป็นทางการทั้งในวงการราชการ สถานศึกษา สถาบันต่างๆ และสื่อมวลชนโดยทั่วไปค่ะ อ่ะ เรามาเรียนต่อนะคะ ในเรื่องของภาษาถิ่นใต้ค่ะ ภาษาถิ่นใต้หมายถึง ภาษาปากใต้นะคะ ที่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือภาษาที่พูดกันในภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นภาษาย่อยๆได้อีกในแต่ละท้องถิ่นค่ะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างคำแรกกันนะคะ อ่านว่า โรยจังหู้ แปลว่าอร่อยมากๆ อร่อยที่สุดนะคะ โรยจังหู้ ต่อไปค่ะ ลอกอ อ่านว่าลอกอนะคะ แปลว่ามะละกอค่ะ ต่อไปเริน อ่านว่าเริน แปลว่าบ้าน เกือก อ่านว่าเกือก แปลว่ารองเท้า แลกวา อ่านว่าแลกวา แปลว่าเมื่อวาน วิบ อ่านว่าวิบ แปลว่าโกรธโมโหหรือไม่พอใจ ดานเฉียง อ่านว่าดานเฉียง แปลว่าเขียง อายไซ อ่านว่าอายไซ แปลว่าอายทำไม รถถีบ อ่านว่ารถถีบ แปลว่าจักรยาน แล้วหลาว อ่า อ่านว่าแล้วหลาว แปลว่าอีกแล้ว เกิดขึ้นอีกแล้ว หรือเกิดขึ้นซ้ำๆ หึงสา อ่านว่าหึงสา แปลว่าอิจฉา สับปรับ อ่านว่าสับปรับ แปลว่าพูดจาโกหกกลับไปกลับมา ต่อไปนะคะ เรามาดูเพิ่มเติมนะคะ กุบกับ อ่าแปลว่ารีบร้อน แกล้ง แปลว่าตั้งใจทำ ข้องใจแปลว่าคิดถึงเป็นห่วง ขี้ชิดแปลว่าขี้เหนียว ขี้หกขี้เท็จอ่าแปลว่าโกหก เคร่าแปลว่าคอยรอคอย ไคร้แปลว่าตะไคร้ พงแปลว่าข้าวโพด ชาหิวแปลว่าตะกร้า เชียกแปลว่าเชือกแตงจีนแปลว่าแตงโมตาล่อหาจกตายาแปลว่าโลภมากอยากได้ แต่วาแปลว่าเมื่อวานน้ำชุบแปลว่าน้ำพริก กลางหลางแปลว่าเกะกะโกปี้กาแฟ ขี้มิ้นแปลว่าขมิ้นแคบแปลว่ารีบ แควกแปลว่าแคะ เคยแปลว่ากะปิครกเบือแปลว่าครกงูบงหลาแปลว่างูจงอางชันชีแปลว่าสัญญา ตอเบาแปลว่าผักกระถิน ตูนแปลว่าน้ำตกตอเช้าแปลว่าพรุ่งนี้น้ำเต้าแปลว่าฟักทองเนียนแปลว่าละเอียดไม่หยาบ ต่อไปนะคะเปลวแปลว่าอ่ะเหนื่อยแปลว่าหิวอ่อนแรง เปลวแปลว่าป่าช้าพุงปลาแปลว่าไตปลา ยิกแปลว่าไล่ ลกลักแปลว่าเร่งรีบลนลาน เลขเดียวแปลว่าเมื่อตะกี้สากเบือแปลว่าสาก หวันมุ้งมิ้งแปลว่าโพล้เพล้ หลาวแปลว่าอีกแล้วหัวแปลว่าหัวเราะ ยานัดแปลว่าสับปะรด โรยแปลว่าอร่อย ดีปลีหรือลูกเผ็ดนะคะแปลว่าพริก ผักแหวนแปลว่าใบบัวบก พาหูมแปลว่ากระพังโหม โลโกแปลว่ามะละกอลาต้าแปลว่าอาการบ้าจี้ ลูกปัดแปลว่าลูกเขียดส้มนาวแปลว่ามะนาว หยบแปลว่าซ่อนแอบ หลบบ้านแปลว่ากลับบ้านหวังเวิร์ดแปลว่ากังวลเป็นห่วง ย่าหมูย่าหมูชมพู่แปลว่าฝรั่งอยากแปลว่าหิวนะคะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ส่วนหนึ่งของภาษาถิ่นใต้นะคะนักเรียนก็สามารถ ศึกษาเพิ่มเติมจากการอาอาศัยอยู่ในชุมชนของเรานะคะหรือที่ คนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาพูดกันนะคะแล้วก็ จำไว้นะลูกนะ อ่ะวันนี้นะคะ เราก็จะได้ความรู้ในเรื่องของภาษาถิ่นเพิ่มเติมนะคะนักเรียนก็สามารถใช้คำในภาษาถิ่นได้ถูกต้องค่ะ วันนี้นะคะครูขวัญก็จะให้เรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้ อยสามสิบเจ็ด นะคะอ่าให้นักเรียนเนี่ยโยงเส้นนำผลไม้ภาษาถิ่นใส่ตะกร้าให้ถูกต้องก็จะมีภาษา ภาษาอีสาน ภาษาถิ่นกลาง ภาษาถิ่นใต้ แล้วก็ภาษาถิ่นเหนือนะคะอ่า ที่เตรียมนะคะ อันนี้ง่ายๆลูกนะไม่ยากเลยนะคะทีนี้ใครที่ทำเสร็จแล้วก็ ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เหมือนเดิมเลยค่ะวันนี้ วันนี้ครูขวัญขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ